เทคโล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 
โอเค
เย้ โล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 
ตองเงียบตองเงียบ
โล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 
โอเคโอเคโอเค
โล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  โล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 
เฮ้ย เล่นอะไรกันแล้วพี่ตอง
พ่อลองจะเสกไอ้หน้ากากเนี่ยให้มันลอยได้พ่อพ่อเชื่อไหม
ลอยได้จริงเหรอ
พ่อดูนะ ขึ้น
<laughs>
ลง
No, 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 no.
ขึ้น ขึ้น ลง นะ
ทำได้ไง
ว้าวพ่อบ้านพ่อเจ๋งอ่ะ
มาทะลุมิติ
โอ้โหพ่อลองอยากลองมั้งอ่ะ
เอาจี เดินไปเลย
โอ้โหว้าวพ่อ เท่มากเลยพ่อ
ใช่ครับลูก
No, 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 no.
เสร็จแน่พ่อ เทวเงาเลย
เลยไปเก็บด้วย
พ่อ
No, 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 no.
No, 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 no.
พ่อผมยาววันนั้นเนี่ยไปตัดผมก่อนเร็ว
มันตัดผมคนหรือตัดขนหมา
พ่อใส่ผ้ากันเปื้อน นี่แหละพ่อ นี่แหละพ่อ เฮ้ย
อะไรอีกอ่ะ
ลืมฉีดฟอกกี้
โง่
เฮ้ย
เฮ้ย
น้ำก็ยังมีอยู่นะทำไมผมเสีย ด่วน ดูแล้ว ลืมเปลี่ยนหัวนี่เอง ทำไงดี อ๋อ
อืม
No, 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 no.
เดี๋ยวพ่อตัดได้แล้วพ่อ
ไม่ต้องตัดแล้วไป
ดูนี่กันดูนี่กัน
ไม่ต้องตัดแล้วพอแล้วโอ้โห
โอ้ อะไรของพ่อ
อื ม
พ่อ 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 แบบนี้แล้วใช่ไหมพ่อนะ
โอ้
No, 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 no.